สตาร์ซีด ถึงเวลาปลุกอำนาจในตัวคุณแล้วหรือยัง เคยรู้สึกไหมว่าคุณแตกต่าง เหมือนมีบางอย่างในตัวที่รอการปลดปล่อย หรือกำลังมองหาอำนาจที่แท้จริง นอกเหนือจากสิ่งที่โลกภายนอกหยิบยื่นให้ หรือว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะหันกลับมาค้นพบ พลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเองเหล่าสตาร์ซีดทั้งหลาย บัดนี้เรากำลังเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ จากการมองหาอำนาจ และการชี้นำจากภายนอก สู่การตระหนักรู้ และเชื่อมั่นในอำนาจภายในของตัวเราเอง เรากำลังก้าวเข้าสู่ประตูมิติ แห่งพลังงานความถี่สูง จากกิจกรรมสุริยะแบบผสมผสานที่นำพาคลื่นพลังงานพลาสมาสุริยะ และพลังงานจากสวงสวรรค์อันเข้มข้นมาสู่โลก นี่คือการเริ่มต้นกระบวนการยกระดับจิตวิญญาณครั้งใหม่ของมวลมนุษยชาติ พลังงานเหล่านี้กำลังเร่งเร้าให้จิตสำนึกของเราพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนปลุกการทำงานของ ดี เอ็น เอ ในระดับที่ลึกขึ้น และชำระล้างสิ่งที่อุดตันต่างๆ ออกจากระบบพลังงานของเรา สตาร์ซีดนั้นแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป ตรงโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ที่ถูกปลุกให้ทำงานแล้ว พวกเขามีต้นกำเนิดจากระบบดาวอันก้าวหน้า มีสาย ดี เอ็น เอ ที่ทำงานอยู่มากกว่า และได้ปลดล็อกศักยภาพ และความสามารถต่างๆ ผ่านการเวียนว่ายตายเกิดในหลากหลายภพภูมิ และระบบดาวเคราะห์ จนกระทั่งบรรลุถึงการเปิดใช้งาน ดี เอ็น เอ ทั้ง สิบสอง สายในที่สุด แต่จำไว้ว่าการเกิดใหม่ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากปราศจากการเผชิญหน้ากับค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ การสลายความเชื่อ และตัวตนเก่าๆที่คุณยึดถือจนหมดสิ้น พลังงานจากดาวเคราะห์เหล่านี้อาจทำให้เกิดอาการช่วงเปลี่ยนผ่าน Ascension Symptom ที่รุนแรงได้ ขณะที่พลาสมาสุริยะกำลังชำระล้าง และแปรเปลี่ยนพลังงานด้านลบ เพื่อเร่งการเดินทางแห่งวิวัฒนาการของเรา สิ่งสำคัญคือ พวกเราที่กำลังอยู่ในกระบวนการยกระดับ ต้องตระหนักว่าพลังงานด้านลบพยายามจะเข้าแทรกแซงความถี่ในช่วงหน้าต่างที่เปิดกว้างนี้ โดยใช้ความกลัวและการบิดเบือนความถี่ต่างๆ ดังนั้นจงตั้งสติรักษาความถี่สูงของเราไว้ และอย่าตกเป็นเหยื่อของความกลัวที่ถูกโปรแกรมไว้ภายในจิตใจ สตาร์ซีด คือผู้แสวงหาสัจธรรมอันลึกซึ้ง พวกเขาจะลอกเปลือกทุกชั้นในทุกระดับของทุกสิ่ง เพื่อค้นหามัน ผู้แสวงหาความจริงทุกคน ย่อมเผชิญหน้ากับความสับสนในบางครั้ง ขอเพียงเอ่ยปากถามจักรวาล และคำตอบที่คุณต้องการจะปรากฏขึ้นเองเมื่อเราเข้าถึงการรู้แจ้ง จะไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไป เราจะตระหนักว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับการสร้างสรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ หรือความเป็นทั้งหมดนั่นเอง วินัยในตนเอง และความมุ่งมั่น คือปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง ในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง กับตัวตนที่สูงส่งกว่า Higher Self และทีมทำงานผู้ช่วยเหลือ ในการยกระดับ Ascension Team สตาร์ซีด ผู้กำลังเดินทางเอ๋ย การพูดความจริงของคุณอาจไปกระตุ้นบางคน แต่มันก็มีศักยภาพที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณอื่นๆได้มากกว่าที่เราจะจินตนาการได้ คนที่ถูกกำหนดมาให้อยู่ในชีวิตของเราจะยอมรับและชื่นชมในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ส่วนคนที่ไม่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ของเราจะค่อยๆเลือนหายไปเอง นี่ไม่ใช่เวลาที่จะเก็บงำตัวตนอีกต่อไป จงเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับผู้ที่เข้าใจความลึกซึ้ง และมีคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับคุณ นี่คือช่วงเวลาที่ผู้คนซึ่งมีความถี่ทางวิวัฒนาการและจิตวิญญาณแตกต่างกัน จะค่อยๆเคลื่อนออกห่างจากวงโคจรของคุณ ในขณะที่ผู้ที่มีความถี่สอดคล้องกัน จะถูกดึงดูดเข้ามาใกล้ มันน่าอัศจรรย์ที่จะได้เห็นว่าคนที่ใช่สำหรับชีวิตคุณ จะปรากฏตัวขึ้นอย่างง่ายดาย ราวกับว่าได้รับการนำทางจากเบื้องบน และมาถึงในเวลาที่เหมาะสมพอดี อย่าทึกทักเอาเองว่าคนอื่นจะมีคุณค่าและศีลธรรมเหมือนกับคุณ แต่จงเชื่อในสิ่งที่พวกเขาแสดงออกผ่านการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูด การเปลี่ยนแปลงหัวใจของคุณนำไปสู่ความรักอันบริสุทธิ์ที่ไม่มีเงื่อนไขอย่างแท้จริง กำลังปูทางไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์จากการยกระดับจิตวิญญาณ จงเปิดใจและมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ เพื่อรับการสนับสนุนและการนำทางจากแสงสว่างของตัวตนที่สูงกว่า จิตสำนึกพระคริสต์คือสภาวะแห่งการตระหนักรู้ที่ประกอบด้วยความรักอันไร้เงื่อนไข ความเมตตากรุณา และความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า มันคือระดับจิตสำนึกที่สูงส่ง ซึ่งอยู่เหนือความคิด และการกระทำที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตาอีโก้ เน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งกับทุกสรรพสิ่งและจักรวาล การเข้าถึงจิตสำนึกนี้จะแผ่ขยายความรัก การให้อภัย และการเข้าใจในระดับที่สูงขึ้น เสริมสร้างความเป็นทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่แล้วในตนเอง และผู้อื่น จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เปรียบดังแสงนำทาง ดลใจให้ผู้คนใช้ชีวิตอย่างแท้จริง สอดคล้องกับหลักการสากล แห่งความรัก ความซื่อสัตย์ สันติสุข และความเป็นหนึ่งเดียว การโอบรับแก่นแท้ของจิตสำนึกของพระคริสต์ จะช่วยบ่มเพาะการเติบโตทางจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงตนเอง และการตระหนักรู้ถึงความเชื่อมโยง สัมพันธ์กันของตนเองกับทุกสรรพสิ่ง ปัญญาสูงสุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ คือความเมตตากรุณาของมนุษย์ ความเมตตากรุณาของมนุษย์ คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่มีศักยภาพสูงสุดในการเปลี่ยนแปลงโลกที่เราอาศัยอยู่ มันคือความสามารถในการรับรู้ และเข้าอกเข้าใจในความทุกข์ของผู้อื่น และลงมือช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความทุกข์นั้นเมื่อเป็นไปได้ ความเมตตาสร้างแรงบันดาลใจ ให้เกิดการกระทำที่เปี่ยมด้วยความกรุณา ความเข้าใจ และการสนับสนุน ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคม การพัฒนาความเชื่อมโยง ผ่านความเห็นอกเห็นใจ และสร้างความเป็นหนึ่งเดียว ในหมู่มวลมนุษยชาติ เชื่อมประสานช่องว่างที่เคยแบ่งแยกเรา ในโลกที่มักดูเหมือนแตกแยก และขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ส่วนตน ความเมตตากรุณาของมนุษย์ ทำหน้าที่ดังประภาคาร แห่งความหวัง และมนุษยธรรม มันเตือนให้เราระลึกถึงประสบการณ์ความยากลำบาก และความปรารถนาร่วมกันของเรา ความเมตตาส่วนรวม กระตุ้นให้เรามองข้ามตัวเอง และยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ สร้างความรู้สึกของชุมชน และความเป็นพวกเดียวกัน บางครั้งการยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย กลับสร้างความเสียหาย มากกว่าการปล่อยวางเสียอีก หลายคนที่กำลังยกระดับ กำลังทิ้ง สิ่งที่ถ่วงรั้งพวกเขาไว้ เนิ่นนานไว้เบื้องหลัง และการเอื้อมคว้าโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่เบื้องหน้า จงให้ความสำคัญกับการเยียวยาตนเองเป็นอันดับแรก วางความต้องการของตนเองไว้เหนือสิ่งรบกวน มุ่งเน้นไปที่การเยียวยาตัวเอง ซึ่งต้องใช้เวลา ความรักในตนเอง และการเปิดบาดแผลเก่าเพื่อเยียวยา บาดแผลไม่ได้กลายเป็นแผลในชั่วข้ามคืน จงใช้เวลาเท่าที่คุณต้องการ เพื่อให้รู้สึกมีความสุข และมีสุขภาพดีจากภายใน ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน บทหนึ่งของชีวิตกำลังปิดฉากลง สำหรับผู้ที่กำลังยกระดับหลายคน การเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย รออยู่ข้างหน้าในบทต่อไป จงปล่อยวางสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของคุณ เพื่อก้าวต่อไป มีสิ่งที่สวยงามรออยู่ข้างหน้า มากกว่าสิ่งที่คุณทิ้งไว้เบื้องหลังมากมายนัก เพียงเพราะบางสิ่งยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเลย จังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานอยู่ จงอดทนและไว้วางใจในกระบวนการ สำหรับหลายๆคน ชีวิตกำลังเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในบางด้าน เหตุการณ์ที่ดูเหมือนหยุดนิ่งมานาน จะพลันขับเคลื่อนไปข้างหน้า จงเคลื่อนไปตามกระแส ตามการคลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติ โดยตระหนักอยู่เสมอว่า สิ่งใดต้องการความใส่ใจจากคุณมากที่สุด ด้วยรักและอุทิศตน ในการบริการแห่งการยกระดับจิตวิญญาณ ที่มาแรงบันดาลใจ Ascension LightWorker การเดินทางของ สตาร์ซีด และผู้ที่กำลังตื่นรู้ คือการเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่ จากการพึ่งพาอำนาจภายนอก สู่การค้นพบ และยอมรับอำนาจที่แท้จริง จากภายในตนเอง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และค่ำคืนอันมืดมิด แต่การเปิดรับพลังงานใหม่ การฝึกฝนวินัย การพูดความจริง และการบ่มเพาะจิตสำนึกแห่งรัก และความเมตตา จะนำเราไปสู่การปลดล็อก ศักยภาพสูงสุด การเยียวยาตนเอง และการใช้ชีวิตอย่างสอดคล้อง กับจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อสร้างสรรค์ความเป็นจริงใหม่ ที่เปี่ยมด้วยความสุข และความอุดมสมบูรณ์ อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้รออยู่ข้างนอก แต่รอการปลุกให้ตื่น จากข้างในตัวคุณเอง Jit Oneness แปลและเรียบเรียง
ตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคน
ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมตื่นรู้และเป็นแสงสว่างร่วมกัน
สู่การตระหนัก
และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุก ท่านค่ะ
I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นน่ายินดีทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว